ภูมิแพ้ by เอส เอ ไอ Presented by เครื่องพ่นละอองยา ออมรอน เอ็น อี ซี เก้าร้อย และชุดเซ็ตพ่นยา คาวาโมโตะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการภูมิแพ้ by เอส เอ ไอ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อลมพิษค่ะ แล้วก็วันนี้เรา ภูมิแพ้ by เอส เอ ไอ ของเราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงอัญชลีเสนวงศ์นะคะ หรือว่าคุณหมอแซนค่ะ คุณหมอแซนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอแซนนะคะ
ค่ะ คุณหมอคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องของลมพิษหรือว่าผื่นลมพิษนะคะคุณหมอ
อืม
อันดับแรกเลยอยากจะให้คุณหมอช่วยทำความเข้าใจให้กับท่านผู้ฟังทางบ้านหน่อยว่าผื่นลมพิษคืออะไรคะ
ค่ะ ผื่นลมพิษก็คือผื่นผิวหนังชนิดหนึ่งที่ลักษณะเฉพาะของเขาเนี่ยก็คือเป็นปื้นบวมนูนแดงนะคะ จริงๆพบได้บ่อยมากเลย เขาบอกว่าในประชากรทั่วไปเนี่ย หนึ่งในห้าของประชากรทั่วไปอย่างน้อยต้องมีลมพิษครั้งหนึ่งในช่วงชีวิต คุณทอฟฟี่เคยมีไหมคะ
โอ้โห เคยค่ะ บ่อยครั้งค่ะใช่ค่ะ
เคยบ่อยเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าจะพบในผู้หญิงสาวๆอายุเท่านี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีช่วงหนึ่งกับอีกช่วงนึงก็คือกลุ่มเด็กนะคะ
อืม
บางทีเนี่ยเวลาเริ่มมันจะคล้ายๆเหมือนเป็นตุ่มยุงกัดนะคะ ตุ่มเล็กๆ
ค่ะ
แต่พอใหญ่แล้วใหญ่ปุ๊บเนี่ยจะเป็นรวมกันเป็นปื้น บางคนบอกว่าเป็นคล้ายๆแผนที่โลกได้เลยนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไปขึ้นที่ตาตาก็บวมด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็จะขึ้นขึ้นหายหายไม่ไกลดำย้ายตำแหน่งไปเรื่อยๆ นี่คือลักษณะเฉพาะของเขาอะค่ะ
อ๋อย้ายตำแหน่งไปได้เรื่อยๆไม่จะไม่ได้ขึ้นที่เดิมๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ย้ายตำแหน่ง ใช่พอเราหลับไปตื่นขึ้นมามันจะย้ายตำแหน่งไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
อ่าทีนี้แล้วผื่นลมพิษค่ะคุณหมอคะมีกี่ประเภทแล้วแบบมีอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆลมพิษเราแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือที่เราคุ้นชินกันก็คือลมพิษแบบเฉียบพลันที่เราเกิดไปกินอะไรมาแพ้หรือว่ามีการติดเชื้อแล้วก็มีผื่นขึ้นนะคะ ลมพิษพวกนี้จะขึ้นต่อเนื่องไม่เกินหกสัปดาห์ แต่ถ้าลมพิษเรื้อรังเนี่ยคือลมพิษที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเอ่อเกินหกสัปดาห์ แต่คราวนี้เนี่ยหกสัปดาห์จะต้อง เอ่อ ไม่ใช่ว่าหายไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ ต้องสัปดาห์ครั้งหนึ่งเนี่ยจะต้องขึ้นประมาณ สองสาม วันต่อสัปดาห์ขึ้นไปค่ะ
ค่ะแล้วโดยปกติแล้วเนี่ยเจ้าลมพิษเนี่ยเอ่อเวลาเขาจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยเขามาจากสาเหตุอะไรคะคุณหมอ
ค่ะ อย่างที่เรียนไปเนี่ยมันมีสองแบบ ถ้าลมพิษเฉียบพลันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะอาจจะเป็นจากการติดเชื้อโดยเฉพาะในเด็กนะคะ เป็นการติดเชื้อได้หลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นติดเชื้อไวรัสเหมือนเป็นไข้ออกผื่น แบคทีเรีย เชื้อรา บางคนเป็นพยาธิตรวจอุจจาระมาเจอพยาธิฟันผุอย่างนี้นะคะ เป็นหวัดท้องเสียได้หมดเลย อีกแบบนึงก็คือเรื่องของการแพ้นะคะ อันนี้แล้วแต่ประวัติแล้วเราไปโดนอะไรมา บางคนแพ้อาหารชนิดบางอย่างอยู่แล้ว แล้วไปบังเอิญกินนะคะ หรือว่าเป็นสารประกอบอาหาร
ค่ะ
โดนแมลงกัดแพ้ยานะคะ เอ่อ หรือพวก supplement ต่างๆ การแพ้สัมผัสเป็นต้น แต่ว่าลมพิษเรื้อรังเนี่ยลมพิษเรื้อรังจะเป็นตัวที่สาเหตุค่อนข้างจะซับซ้อนกว่านั้นนะคะเป็นได้หลายแบบเลยตั้งแต่ไม่ไม่ทราบสาเหตุเกิดจากตัวเราไวขึ้นจากสาเหตุอะไรก็ตามเนี่ยนะคะแล้วทำให้ให้ไวขึ้นแล้วมีลมพิษเกิดขึ้นเองเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือลมพิษที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีสิ่งกระตุ้นทางกายภาพพวกนี้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเวลาเรานั่งเท้าโต๊ะเราถือกระเป๋าหนักขีดข่วนใส่กางเกงรัดๆแล้วก็ลมพิษขึ้นอย่างนี้นะคะ
อืม
หรือบางคนเป็นจากความร้อนความเย็นการสั่นสะเทือนบนผิวหนังนะคะ
ค่ะ
และสุดท้ายก็คือเกิดจากโรคทางกายนะคะมีโรคบางอย่างเกิดขึ้นเอ่ออย่างเช่นโรคภูมิคุ้มกันต่อตัวเองโรคไทรอยด์โรคหลอดเลือดโรคมะเร็งนะคะหรือการติดเชื้อบางอย่างที่อยู่ในร่างกายนานๆอย่างเช่นไวรัสตับอักเสบบีการติดเชื้อเรื้อรังในไซนัสในช่องปากหรือว่าบางคนเป็นโรคกระเพาะอาหารมีการติดเชื้อที่เราเรียกว่า H. pylori อยู่ในกระเพาะอาหารทำให้เป็นแผลกระเพาะอาหารอยู่นานๆพวกนี้ประมาณ
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะแล้วถ้ากรณีที่เราเป็นผื่นลมพิษแล้วเนี่ยค่ะคุณหมอคะเราจะมีเหมือนกับวิธีการตรวจหรือว่าการหาสาเหตุของการเป็นได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็คืออย่างที่เรียนว่าถ้าเป็นลมพิษเฉียบพลันบางทีเราอาจจะไม่ไม่จำเป็นต้องหาสาเหตุหรือว่าถ้ามีอาการบ่งชี้ถึงการติดเชื้อจะมีการตรวจว่ามีการติดเชื้ออะไรตรวจเลือดตรวจปัสสาวะตรวจสวอบลำคอนะคะแต่ถ้าเป็นจากการภูมิแพ้เนี่ยเราก็อิงประวัติเป็นหลักแล้วก็อาจจะพอเขาหายปุ๊บเราก็มาทำ skin test หรือเจาะเลือดนะคะแต่ถ้าเป็นลมพิษเรื้อรังเนี่ยเราก็ต้องซักประวัติเพิ่มเติมและว่ามีโรคประจำตัวที่ดังกล่าวไปแล้วไหมไทรอยด์การติดเชื้อบางอย่างและถ้ามีประวัติที่บ่งชี้เนี่ยเราก็จะส่งนะคะโดยส่วนมากเราก็ส่งตรวจก็จะมีเม็ดเลือดนะคะการตรวจการอักเสบในเลือดอุจจาระหาพยาธิการตรวจหาเชื้อบางอย่างนะคะอย่างเช่นการเป่าลมหายใจดูการติดเชื้อในกระเพาะอาหารการทำงานของไทรอยด์แอนติบอดีไทรอยด์หรือว่าภูมิคุ้มกันต่อร่างกายนะคะแต่ถ้าเป็นลมพิษที่เกิดจากปัจจัยกายภาพอย่างที่บอกว่ามีความร้อนความเย็นการกดทับพวกนี้ต้องไปตรวจพิเศษและถ้าบางคนเกิดจากความเย็นเนี่ยเราก็อาจจะมีอาการเอาน้ำแข็งไปวางบนผิว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
หรือว่าเกิดจากลมพิษที่เกิดจากการกดทับก็ต้องมีการให้น้ำหนักลูกตุ้มถ่วงเงี้ยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดเป็นลมพิษจากการขีดข่วนก็ต้องมีการขีดข่วนบนผิวหนังเพื่อทดสอบค่ะ
ค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงของการตรวจหาสาเหตุของการเป็นลมพิษนะคะแล้วทีนี้วิธีการรักษาคะคุณหมอคะว่าถ้าเราเป็นแล้วคุณเอ่อโดยปกติแล้วการรักษาจะเป็นในรูปแบบไหนบ้างคะ
อืม ค่ะคือการรักษาไม่ว่าจะเป็นเฉียบพลันหรือว่าเรื้อรังเนี่ยเราก็จะเริ่มด้วยการใช้ยาแก้แพ้นะคะถ้าพูดถึงยาแก้แพ้หลายท่านก็คิดว่าเป็นยาแก้แพ้ตัวเม็ดเล็กๆกินแล้วง่วงๆปากแห้งจริงๆแล้วปัจจุบันเรามีพัฒนาการมียาแก้แพ้รุ่นใหม่ๆมากแล้วนะคะที่ไม่ซึมเข้าสู่ระบบประสาทเพราะว่ายาแก้แพ้ที่ง่วงเนี่ยนอกจากจะง่วงแล้วยังมีผลต่อหัวใจมีผลต่อกระเพาะปัสสาวะได้นะคะ
อืม ค่ะ
เราก็ไม่แนะนำและเป็นยารุ่นใหม่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นยาเป็นลมพิษเรื้อรังเนี่ยนอกจากเรื่องของยาแก้แพ้เนี่ยเราก็จะมีการเพิ่มยาแก้แพ้ไปได้ถึงสี่เท่านะคะหรือเพิ่มยาแก้แพ้กลุ่มชนิดอื่นถ้ายังไม่ดีขึ้นนะคะใน step ถัดไปจะมีการให้ยาพวกกดภูมิแล้วก็มีการใช้ยาฉีดเฉพาะจุดขึ้นไปซึ่งตรงนี้ก็ต้องประเมิน ติดตามอาการต่อเนื่องนะคะ ซึ่งลมพิษเรื้อรังเนี่ยเราก็จะมีการเพิ่มหรือลดการรักษาประมาณทุก สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้เราเรียกว่าตั้งแต่ต้นมาเนี่ยเราทราบในเรื่องของทั้งว่าลมพิษคืออะไรนะคะ ประเภทของลมพิษต่างๆ รวมถึงสาเหตุการตรวจ แล้วก็การรักษาแล้วทีนี้สุดท้ายเลยค่ะ อยากให้คุณหมอฝากถึงวิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นเพื่อไม่ให้เกิดลมพิษนะคะ เรียนเชิญค่ะ
อืม คือหลายท่านก็อาจจะมีลมพิษแล้วบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้มาตรวจนะคะ หรือว่ายังไม่ทราบสาเหตุเนี่ย ก็การดูแลเบื้องต้นก่อนที่จะมาตรวจนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยต้องต้องข่มใจเลยค่ะ เพราะว่าลมพิษเนี่ยมันมันบวมมันคันมากเลยนะคะ
ค่ะ
มันเป็นผื่นที่เกิดจากเส้นเลือดขยายใต้ผิวหนังดังนั้นเนี่ยจะร้อน บางคนเนี่ยเป็นลมพิษทั้งตัวเนี่ยมีไข้ได้เลยนะคะ อันดับแรกเลยเราต้องข่มใจให้ไม่เกาไม่คันก่อนนะคะ เพราะยิ่งเกายิ่งมีแผลเนี่ยเราจะยิ่งยิ่งมีการติดเชื้อซ้ำได้นะคะ ซึ่งการลดความคันเนี่ยถ้ายังไม่ได้มียาแก้แพ้เนี่ยจริงๆสามารถที่จะประคบเย็นก่อนได้นะคะ ถ้าบางคนมีเจลแพ็คเย็นหรือว่ามีครีมที่เอาเข้าตู้เย็นนะคะ แล้วเอามาทาเนี่ยก็จะทำให้ลดอาการคันได้ นอกจากนั้นถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราแพ้อะไรหรือเกิดจากสาเหตุอะไร เราอาจจะหลีกเลี่ยงสารที่กระตุ้นทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดภูมิไวได้ อย่างเช่นพวกแอลกอฮอล์สารกันบูด ผงชูรส อาหารรสจัดสุกดิบๆนะคะ
ค่ะ
หรือยาแก้ปวดต้านการอักเสบชนิด เอ็นเซด หรือแอสไพรินค่ะ แล้วก็แน่นอนดูแลผิวให้ชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้งไม่เกาค่ะ
ค่ะ คือถ้าเกิดการดูแลผิวก็อาจจะเป็นเรื่องของการทาโลชั่นประมาณนี้ใช่ไหมคะให้ความชุ่มชื้นกับผิว
ใช่เลยค่ะ
เพื่อไม่ให้ผิวแห้งแล้วก็เกาแล้วก็เกิดพวกผื่นลมพิษการติดเชื้อ
ค่ะ การติดเชื้อซ้ำใช่ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเราได้สาระครบถ้วนเลยค่ะ เกี่ยวกับผื่นลมพิษนะคะ แล้ววันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอแซนนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะที่มาให้สาระความรู้ดีๆกับเราในวันนี้นะคะ และสำหรับ อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ อย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ทอฟฟี่และหมอแซนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ภูมิแพ้ by เอส เอ ไอ Presented by เครื่องพ่นละอองยา ออมรอน เอ็น อี ซี เก้าร้อย และชุดเซ็ตพ่นยา คาวาโมโตะ